ในโลกที่ล่มสลายและเต็มไปด้วยมนุษย์กลายพันธุ์ในฐานะ survivor ไร้สังกัด วันนี้ได้ภารกิจจากเอเจนซี่มาให้ไปตามหาหนังสือเล่มหนึ่งเราก็เลยนึกถึงร้านหนังสือที่อยู่ใกล้ shelter เรามากที่สุด ร้านหนังสือสีเหลืองอมน้ำตาล ให้ความรู้สึกอบอุ่นกระจกหน้าร้านบานใหญ่ โชว์ให้เห็นหนังสือข้างในเยอะแยะ เราจำชื่อร้านไม่ได้แฮะแต่ป้ายชื่อร้านเนี่ยเป็นสีชมพูแนว shocking pink แล้วก็จะมีเถาฟักทองเลื้อยอยู่เหมือนไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆ เจ้าของร้านอะเลี้ยงไว้อย่างดี ตัดแต่งสวยงาม ในฐานะคนรักหนังสือนะ ไม่ว่าเห็นกี่ครั้งเราก็ต้องแวะเข้าไป ไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงแล้วบ้าง พี่เจ้าของร้านเขาจะรอดไหมนะ หรือถ้าเขากลายพันธุ์ไปแล้ว เขาจะยังอยู่เฝ้าร้านหรือเปล่า เราก็เลยออกจาก shelter เพื่อเดินเท้าไปร้านนั้น ระหว่างทางนอกจากตัวส้มหนึ่งตัวจะระเบิด แล้วก็เหม็นแบบโคตรๆแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ในที่สุดก็ไปถึงร้าน ทุกอย่างดูเหมือนเดิม ยกเว้นที่ประตูมีแผ่นไม้ถูกตีปิดไว้ แต่คงไม่ต้องใช้ประตูหรอกเพราะกระจกหน้าร้านแตกละเอียด มีตัวส้มตัวหนึ่งนั่งแทะอะไรสักอย่าง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากประตู ตกใจมากเถาฟักทองดูรกกว่าปกติเล็กน้อย แต่ว่ามันออกดอกด้วยช่วงนี้นั่นมันน่ารักมาก มีหนังสือหลายเล่มกระจัดกระจายอยู่ทั่วร้านเลย เป็นไปได้ไหมนะที่หนึ่งในนั้นจะเป็นหนังสือหายากที่อยู่ในภารกิจน่ะ เราควรเสี่ยงเข้าไปค้นหาไหม เราต้องฆ่าพวกตัวส้มหรือเปล่า หรือจริงๆ แค่ล่อมันออกมา แล้วจะล่อยังไงอะหรือเราควรกลับไปตั้งหลักที่ shelter เราสัก2-3 วันตัดสินใจไม่ได้ เอาไงดี